สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะกลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะในวันพฤหัสบดีที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2567 มีข่าวที่น่าสนใจที่จะนำเสนอนะคะ2ข่าวด้วยกัน สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะจังหวัดลพบุรีค่ะประชุมคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยววิถีชุมชน
ครับที่ประชุมพร้อมนะครับก็ขอ เปิดประชุมการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นนะครับไปชี้แจงนะครับให้ข้อมูลกับทางการ
ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรี
โดยเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในการประชุมคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยววิถีชุมชนยนต์วิถีจังหวัดลพบุรีโดยมีนางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัด นางสวามินีสรทะประชาสัมพันธ์จังหวัด พร้อมด้วยคณะทำงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ด้วยจังหวัดลพบุรีได้รับมอบหมายจากกระทรวงวัฒนธรรมให้ดำเนินการคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวรซึ่งจะต้องเป็นชุมชนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติซึ่งจะต้องมีการคัดเลือก1ชุมชนในจังหวัดลพบุรีเข้ารับการคัดเลือกเป็น10สุดยอดชุมชนต้นแบบเพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อยอดและขยายผลความสำเร็จไปยังชุมชนอื่นๆเพื่อเป็นการปลุกกระแสท่องเที่ยววิถีชุมชนสร้างโอกาสสร้างรายได้เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีได้มีการจัดประชุมหารือแนวทางการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยจังหวัดลพบุรีมีชุมชนคุณธรรมที่มีศักยภาพและมีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างสรรค์ตามเกณฑ์การคัดเลือกออกมาเป็น3ชุมชน ซึ่งผ่านเกณฑ์ประกอบด้วยชุมชนไทยเบื้องบ้านโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมชุมชนวัดห้วยแก้วอำเภอบ้านหมี่และชุมชนวัดอัมพวันอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อที่จะได้พิจารณาคัดเลือกให้เหลือเพียง1ชุมชนที่มีศักยภาพและตรงตามเกณฑ์การคัดเลือกโดยคณะกรรมการมีมติพิจารณาคัดเลือกชุมชนไทยเบื้องบ้านโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคมเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยววิถีชุมชนยนต์วิถีของจังหวัดลพบุรี เพื่อส่งยังกระทรวงวัฒนธรรมเข้าไปคัดเลือกระดับประเทศต่อไป
เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัสลองเที่ยวลองเดินตลาดเอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัสลองเที่ยวลองเดินตลาดเอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า เที่ยวเมืองไทยไม่จำเป็นต้องแพงหมู่บ้านดีๆหลายแหล่งให้คุณไปลองชื่นชม เสน่ห์ที่เราอยากให้ลองสัมผัสลองเที่ยวลองเดินตลาดเอกลักษณ์วิถีไทย ไปชมฟ้อนรำชาวบ้านทำอาหารขบวนแห่งดงามวัฒนธรรมล้ำค่า หัตถกรรมจากภูมิปัญญา ที่สั่งสมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเที่ยวชุมชนยนต์วิถีเที่ยวกันได้ทั้งปีเหนือกลางอีสานใต้เช็คอินให้โลกรู้หมู่บ้านเฮาสวยมี
ค่ะคุณผู้ชมคะมาที่ข่าวของทำบุญ100 บาทได้เงินช่วยเหลือ 100,000 บาทซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีมอบเงินช่วยเหลือสมาชิกโครงการ100 รอยดวงใจจำนวน 100,000 บาท จากเหตุการณ์เมื่อเวลา 12:45 น.ของวันที่ 23 มกราคม 2567 ซึ่งได้เกิดเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนภายในชุมชนวัดเชิงท่า เขตเทศบาลเมืองตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทำให้มีการประสานรถน้ำดับเพลิงเทศบาลเมืองลพบุรีและหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัยข้างเคียงกว่า 10 คัน พร้อมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิ รุดไปช่วยกันฉีดน้ำดับไฟกันอย่างเร่งด่วนเนื่องจากเป็นชุมชนในอาจบ้านเรือนประชาชนเป็นบ้านไม้เก่า ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดตรวจสอบพบมีบ้านเรือนประชาชนถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดจำนวน 5 หลังคาเรือน จากการตรวจสอบทราบว่า บ้านต้นเพลิงเป็นบ้านเลขที่ 77 มีนางทองพูนอิ่มใจอายุ 62 ปีเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นบ้านไม้หลังยกพื้นสูงอยู่อาศัยกัน 3 ครอบครัวจำนวน 10 คนไม่ได้ขนของออกมาเลยเพราะว่าเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วเพราะเป็นบ้านไม้เก่าทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ซึ่งนางพเยาสิงห์ทองอายุ 68 ปีอยู่บ้านเลขที่ 28 พักอาศัยอยู่บ้านติดกันได้รับความเสียหายบางส่วน นางสาวจิริยาทองตันบ้านเลขที่ 70 เสียหายบางส่วน และนางสาวบุปผาเพชรประสมบ้านเลขที่ 28 นอกจากนี้บ้านเลขที่ 80 ของนางกาหลงบ้านไม้2ชั้นได้รับความเสียหายไม่สามารถพักอาศัยต่อได้ สำหรับวันนี้พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าอาวาสวัดพุน้อยประธานฝ่ายสาธารณสงฆ์ ในส่วนของประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นำคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์ เดินทางมาให้กำลังใจและมอบสิ่งของทั้งข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มพัดลมไฟฟ้า มอบเงินให้กับสมาชิกโครงการ100ร้อนใจให้แก่นายอัครพลเฉลิมฤทธิ์กรณีไฟไหม้ทั้งหลังคือบ้านเลขที่ 77 จำนวน 100,000 บาทและสมาชิกบ้านที่ถูกไฟไหม้เสียหายบางส่วนคือบ้านเลขที่ 70 มอบเงินช่วยเหลือ 7,000 บาทบ้านเลขที่ 28 จำนวน 9,000 บาทและ 3,000 บาท พระโสพลพัฒนาคุณเจ้าอาวาสวัดพุน้อยประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ได้กล่าวว่า ปัจจุบันโครงการ101ร้อนร้อยใจ มีสมาชิกจำนวน 16,000 หลังคาเรือนเงินสมาชิกเข้าร่วมทำบุญจะมีปีละจำนวน 100 บาท จะเอามาช่วยเหลือทำบุญดูแลประชาชนทั้งจังหวัดลพบุรีซึ่งมี 11 อำเภอ ซึ่งใครทำบุญจำนวน 100 บาทมีการพิจารณา 3 ขั้นตอนคือ บ้านไฟไหม้ทั้งหลังจะได้รับเงินช่วยเหลือ 100,000 บาท บ้านถูกไฟไหม้ระดับกลางระดับน้อยจะช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์นอกจากนี้ก็มีการพิจารณาสร้างบ้านผู้ยากไร้ เดือดร้อนที่พักอาศัยอีกด้วย สำหรับวันนี้ทางคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้เดินทางมามอบเงินช่วยเหลือให้กับสมาชิกตามวัตถุประสงค์ของโครงการและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ใช้ชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าได้ ขณะที่ยังมีผู้ใจบุญนำอาหารก๋วยเตี๋ยวน้ำดื่มมาตั้งโต๊ะเลี้ยงครอบครัวผู้ประสบภัยและชาวชุมชนอีกด้วยส่วนประชาชนสนใจเข้าร่วมโครงการนี้สามารถสมัครได้ที่วัดเสาธงทองจังหวัดลพบุรี
คณะสงฆ์จะได้มอบปัจจัยและข้าวของช่วยเหลือ แก่พี่น้องที่ประสบภัยในเมื่อวานนี้ ซึ่งเมื่อวานนี้ท่านก็ได้ส่งตัวแทน
สุด100 บาทเนี่ยเอามาช่วยเหลือทำบุญดูแล ประชาชนทั้งจังหวัดลพบุรีเลยทั้ง11อำเภอเนี่ย เงิน100 บาทเนี่ยดูแลกัน
เจ้าคุณ พระโสพลพัฒนคุณเจ้าวาดวัดผู้น้อย
แล้วก็ สติกเกอร์เนี่ยที่เราทำเนี่ย เพื่อติดไว้ในบ้านแล้วก็ที่รถเป็นเครื่องเตือน
คณะสงฆ์ในส่วนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ที่
นะแล้วก็เวลาที่มันจะสมมติว่าจะหมดสิ้นปีเราเห็นสติกเกอร์เราก็จำได้ว่าเฮ้ยเตือนสติเราว่าเราควรจะไปต่อบุญสนองกลับมาหาเรานะ
ครับรายครับ
ไม่ได้ทำเล่นๆ ขอมาเติมเต็มในด้านจิตใจอันนี้แจกได้เลยนะพี่เด็ดแจกให้อะไรก็แจกไป
อาจารย์จะ มอบพระตรงนี้เลยไหม
ครับ
มอบพระเลย
เดี๋ยว
ให้ใครไม่มีใครภรรยามารับพระเลยเหรอมาด้วยดิลูกภรรยาใช่ไหม
ญาติมารับ
มาช่วยกันเร็ว
เจ้าอำเภอหนองม่วงเจ้าวัดวัดผู้น้อยประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีที่ได้เมตตา ร้อยดวงใจนะครับ ก็คือสมัครสมาชิกบ้านละ100 บาทถ้าบ้านไหนยกผ้าสูงหน่อยลูกยกผ้า นี่เดี๋ยวมา
ทั้งหมดประมาณ19ชีวิตที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ นิมนต์หลวงพ่อโดยหลักๆเลยก็คือบ้านเลขที่77เนี่ยก็คือทั้งแอเรียตรงนี้นะครับมีทั้งหมดประมาณ6ครัวเรือน ประมาณ19ชีวิตที่
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดทั้งหมดของข่าว WG Cable ลพบุรีขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาสำหรับการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ